ขั้นที่1นะคะ ให้เรามองตัวเลขเหมือนไม่มีจุดทศนิยมอยู่เลยนะคะ ตัวอย่าง 1.25 คูณ 0.02 เหมือนเรานำนิ้วมือของเรานะคะ มาปิดจุดทศนิยมไว้ จาก 1.25 เราก็มองให้เขาเป็น 125 จาก 0.02 ถ้าเรานำนิ้วของเราเนี่ยมาปิดจุดไว้ มันก็จะกลายเป็น 002 ซึ่ง 002 ก็คือเท่ากับ 2 นั่นเอง ต่อมาขั้นที่ 2 นี่ง่ายสุดเลยค่ะทุกคน ทำการคูณเลขปกติ ตัวเลขที่เราได้มาจากขั้นที่ 1 นะคะ ซึ่งก็คือ 125 คูณ 2 เราก็คูณเหมือนคูณเลขปกติเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เราได้มาจากขั้นที่ 2 เนี่ยคือ 250 เราก็มาต่อที่ขั้นที่ 3 กันเลยนะคะ คือนับจำนวนตำแหน่งทศนิยมของตัวตั้งและตัวคูณ ตัวตั้งก็คือตัวที่อยู่ด้านหน้าเครื่องหมายคูณ ตัวคูณก็คือตัวที่อยู่ด้านหลังเครื่องหมายคูณนะคะ มาเรามานับจำนวนกันเนาะ เวลาเรานับจำนวนตำแหน่งของทศนิยม เราก็ดูด้านหลังของจุดทศนิยมนะคะว่ามีกี่ตัว อย่างเช่น 1.25 เนี่ย หลังจุดทศนิยมมีตัวเลขอยู่ 2 ตัวแบบนี้ เราจะเรียกว่าเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ 0.02 หลังจุดนั้นมีตัวเลขอยู่ 2 ตัว เราก็จะเรียกว่าเขาเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งเช่นเดียวกันนะคะ และขั้นสุดท้ายคือนำตำแหน่งของตัวตั้งและตัวคูณมารวมกัน ซึ่งคำว่ารวมกันนั้นหมายถึงนำมาบวกกันนั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะได้ตำแหน่งของผลลัพธ์ ตัวอย่างก็คือจากข้อที่ 3 เราได้ตำแหน่งของตัวตั้งคือ 2 ตำแหน่งของตัวคูณคือ 2 เรานำตำแหน่งมารวมกัน ซึ่ง2บวก2ได้เท่ากับ 4 หมายความว่าคำตอบของเราในข้อนี้ต้องเป็นทศนิยม 4 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นผลคูณจากข้อที่ 2 ที่เราได้มา 250 เราก็ใส่จุดให้เขาให้หลังจุดนั้นมี 4 ตัวโดยการนับจากด้านหลังนะคะ 1 2 3 เราอยากได้ 4 ตัวเราก็เติม 0 ไปด้านหน้า พอได้ 4 ตัวแล้วเราก็ใส่จุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างกันนะคะ 4.35 คูณ 0.2 ขั้นที่ 1 มองตัวเลขเหมือนไม่มีจุด เราก็เหมือนปิดจุดไปค่ะทุกคน 4.35 ก็จะกลายเป็น 435 0.2 ถ้าเราปิดจุดไปมันก็จะกลายเป็น 02 ซึ่ง 02 นั้นก็เท่ากับ 2 นั่นเอง ขั้นที่ 2 ก็ทำการคูณเลขปกติ เราก็ตั้ง 835 คูณ 2 ขั้นตอนที่ 3 เราจะนับตำแหน่งของตัวตั้งและตัวคูณ 4.35 หลังจุดมี 2 ตัวดังนั้นเขาเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง 0.2 หลังจุดมี 1 ตัวดังนั้นเขาเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง ขั้นที่ 4 นำตำแหน่งของตัวตั้งมารวมกับตำแหน่งของตัวคูณก็คือ 2 บวก 1 แสดงว่าคำตอบของเราต้องเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง จากผลคูณคือ 870 เราก็เขียน 870 ก่อนนะคะ แล้วเราก็นับจากด้านหลังไปให้หลังจุดมี 3 ตัวก็นับ 1 2 3 ได้ 3 ตัวแล้วเราก็ใส่จุดด้านหน้า ก็เติม0ไปอีก 1 ตัวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ